อีกมุมหนึ่งของสวน ต้นนี้โดนลม พายุถล่ม นะครับ เมื่อปีที่แล้ว ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ มันก็ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาทียิบเลย แต่กิ่งใหม่เขาเรียกเปลี่ยนยอดใหม่ โอ้โห ทียิบเลยไอ้ล้มก็ล้มไป แต่ที่มาใหม่ก็คือกิ่งใหม่แบบนี้นะครับให้ดูดิ อ่ากิ่งมันจะออกแบบนี้นะครับนี่ออกกิ่งใหม่ขึ้นมาเลย ผลมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ มันล้มแล้วนะอันนี้มันล้มแล้วนะ มันก็ได้กิ่งใหม่ใช่ไหม ออกกิ่งใหม่มาก็ออกดอกเลย ออกลูกเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ทรงจะเป็นแบบนี้ ไม่สูงนะครับประมาณ สองเมตรกว่าๆเก็บเกี่ยวยากนะครับทำสูงขนาดนั้นเก็บเกี่ยวยากแต่ว่าโอ้โหนี่มันถี่เกินไปมันเยอะมาก เยอะมากลูกมันจะเล็ก โอ้มันเห็นไหมพวงนี้หนึ่งพวงสองพวงสามพวงสี่พวง ห้าพวงโอ้โห มากมายมหาศาล แต่ลูกมันจะเล็ก ข้อเสียก็มีข้อดีก็มี หมุนตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันย้อนแสง จะย้อนแสงเออถ้างี้ลูกโต ห่างๆมันนี้ลูกจะโต นะครับ นี่ประมาณเกรด A นั่นเกรด B เกรด C ฮะที่มันเยอะๆถ้าอย่างนี้ลูกโต เอาน้ำหนักว่านะครับ คัดเกรด แบบนี้ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ